ที่รักวันหยุดยาวเนี้ยเราขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะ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 
ขับรถ โอ้ไม่เอาตัวเองเปลืองน้ำมันตอนนี้ต้องช่วยกันประหยัดนะ
โอ้ยคำก็เปลืองสองคำก็ประหยัดอยากประหยัดงั้นก็ต้องติดแก๊สติดรถยนต์แล้วล่ะได้ยินว่าติดแก๊สกับอะติกเกอร์เขามีให้ผ่อนด้วยนะ
อาติเกอร์แก๊สติดรถยนต์มาตรฐานยุโรป promotion ผ่อน 0%นาน 10 เดือนผ่านบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์กรุงศรีกสิกรซิตี้แบงก์เริ่มต้น 22,500 บาทอาติเกอร์แก๊สติดรถยนต์ประหยัดปลอดภัยใครๆก็ติดได้คลิกรายละเอียดของอู่ที่ร่วมรายการได้ที่ facebook.com/atikerthailandfanpage หรือโทร 02-722-4440
ที่รักคะ
อยากไปไหนอีกละจ๊ะเดือนหน้าไปเที่ยวรอบโลกกันเลยมา <laughs> แหม่ตั้งแต่ติดแก๊สรถยนต์อาติเกอร์เนี่ยประหยัดเงินเหลือใช้จริงๆ <laughs>